สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆนะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละสามสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันนะคะ วันนี้ใช้สีน้ำตาลสองเส้น สีขาวสองเส้นค่ะ เรียงทั้งสี่เส้นให้ได้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ พอวัดได้แปดเซนติเมตรครึ่งแล้วให้พับลงไปค่ะ วางลงไปนะคะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้น ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นที่สอง ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเอามาคล้องเส้นหนึ่ง ต่อมาก็คือเส้นที่สามเอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ หลังจากนั้นก็คือเส้นสุดท้าย สอดมาจากทางซ้ายนะคะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ เริ่มจากเส้นนี้ ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ ให้เราพับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้น สีน้ำตาลที่เราทำนะคะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นสีขาว จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายก็คือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เอาเส้นสีน้ำตาลหลบมานะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาวเอาสีน้ำตาลหลบมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นให้วนปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมที่เราทำนะคะ ดึงปลายขึ้นไปให้สุดค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นให้จับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ เราจะสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาว หรือใต้ล่างเส้นสีน้ำตาลนะคะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ กลีบที่สองค่ะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ จับขึ้นไป วนกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมนะคะ ดึงขึ้นไปค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ สอดไปที่กลีบดอกสีน้ำตาลหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นที่สามคือเส้นสีขาวเอาสีน้ำตาลหลบมาค่ะ เราจับขึ้นไปค่ะ วนปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้น สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้น หลังจากนั้นให้ดึงขึ้นไปนะคะ จับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีน้ำตาลค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับขึ้นไป เราวนกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมนะคะ ดึงขึ้นไปค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีน้ำตาลค่ะ ดึงกลับลงมาค่ะ ได้ครบทั้งหมดสี่ด้านแล้วสี่กลีบแล้วนะคะให้เราพลิกกลับด้าน จากด้านบนสอดลงมาค่ะ ขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะนี่ค่ะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ